ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับเด็กๆวายสวยๆอย่าไปเรียครับน้องผู้เราคนอาจจะจำว่าได้เป็นบ้าวแล้วนี่น้องแตกเด้อพี่น้องเบิ่งใกล้น้องบอลนี่เบิ่งไกลๆพี่น้องผมเย็นนี่อยู่มอใดแล้ว
มสามครับ
คนนี้มสามเป็นบ้าวแล้วน้องบอลน้องแตกมสามมสามเป็นบ้าวแล้วนี่น้องโฟจากผู้น้อยๆได้กี่หัวท้องเลยพี่น้องผมเป็นบ้าวเบิดแล้วมาเห็นอีหยังกว่า
ปลาครับ
จริงกลางไปเอิ้นบ้ามีมาหยัง
ปลาครับ
เห็นเห็นปลาตายครับตรงนี้เดียว
สานี่ก้อนนี่ดอกโตนั่นปูสร้างอันนี้เป็นสาปูตาเด้อพี่น้องเด้อสาปูตาเราอยู่ซื้อปลามันตายอยู่พุ่นตัวหนึ่งแม่นบ่ อยู่ซื้อมันตายกะ กะน่าสงสัยแม่นบ่ เด็กน้อยจอดแล้วตัวเอิ่นบ้าวมีว่าปลาตายนี่ บ้าวมีว่าซั่น พี่น้อง ตัวใหญ่ครับบ่พี่น้องว่า พี่น้องผม เบิ่งเอาอันนี้อันนี้ขยายดินี่ เอาคันเอาแบบปกติธรรมดาคือสุดแล้วซ้ำนี่พี่น้องใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งหน่วยบักพร้าวเอา เบิ่งหน่วยบักพร้าวเอาตายก็มองเลย อยู่ฟังพุ่นปลาอีหยังตายแตก
ปลาขาว
ปลาขาวบ่ คือน้ำสกปรกบ่พี่น้องแต่ว่าเด็กน้อยบอกบ้าวมีว่า อาจสิมีคนมาสอดว่าซั่นแม่นบ่คือจังใด เนี่ยเป็นเรื่องจังใดบ้าวมีบ่ฮู้พี่น้องผม
อันนี้จอเบื้องนานนะ
หึ
นานาน้ำพง
มันเรื่องถึงยังใหม่
ใส่
นั่นเลย
ใส่มองใด
ตามัน
อันนี้ครับข้างๆเครื่องตา
โอ้คือจังถือแนวสอดว่าซั่นเด็กน้อยว่าบ้าวมีบ่ฮู้ผู้ใดมีความรู้บอกเด้อครับเด้อ บอกบ้าวมีมาว่าสาเหตุมันสิมาจากหยังพี่น้อง อืมแมงวันตอมแล้วก็เขาก็ร้อยมื้อนี้ล่ะครูเทียมันก็สิบ่เห็นบ่บ้าวมีก็มาดูอยู่ ครับสวัสดีครับพี่น้องผมล้อมรอบด้วยน้องๆของช่องอีสานบ้านข่อยเอง มันบ่น่าสิตายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พี่น้องว่าปลาอีหยังบ้ามีบ่ฮู้เด้อยี่สกนวลจันทร์ ปลาจีนอีหยังก็บอกมาพี่น้องผมแต่ว่าตัวใหญ่แห้งพี่น้องคุณ ตัวนี้ บ่ต่ำกว่า ห้ากิโลเนาะครับเนาะ อืม อยู่ซื่อตาย น่าคิดเด้น่าคิดเด้นี่ ทางผู้นำเขาต้องมาเบิ่งแล้วพี่น้องคันมันตายสองตัวย้อนด้วยว่าน้ำสกปรกคือหยังเขาบ่ฮู้ ก็บ่เหม็นแห้งพี่น้องผม เหม็นแห้งเอาถ่ายรูปไว้น้องบอล ตัวบักใหญ่มันก็ตัวใหญ่อีหลีน่ะนะพี่น้องผมโอ้ ตายสุดๆเลยพี่น้องผมเอาเอาเอา เอาเอาเบื่อโอ้ ไปขอบใจหลายเจอกันเฮา นู่น เหม็นครับพี่น้อง ครับผมกะ มันสิบอาจสิเป็นสองสามสาเหตุอุ้ยหน้างามๆพี่น้องผมแต่ว่ามือนี้นี่ฮ้อนกว่าหมู่เลยครับเด้อมือนี้สิเป็นมือที่ฮ้อนที่สุด แล้วก็ เป็นอ่า ขี้ฟ้าบ่มีจักก่อนพี่น้องผมขี้ฟ้าบ่มีจักก่อนเลยเรียกได้ว่า เลี้ยวเบิ่งฟ้า แล้วก็เลี้ยวเบิ่งอีเกิง เบิ่งอีเกิงพี่น้องพุ่นไอ้บ่แม่นอีเกิงแม่ตะเวน ตะเวนนะครับเนาะ ฮ้อนสุดๆพี่น้องผม หน้าดำกระดำไปผู้มีน้ำขนาดค่ำน้ำยังอ่าเหลียซ้ำนี่ ขนาดค่ำน้ำยังเหลียซ้ำนี่ทงหน้าทางยโสธรพี่น้องผม โอ้โอ้เอานั่นเดียตายอีกตัวหนึ่งเขาว่านั่นพี่น้องขาวๆเดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีซุ่มให้เบิ่ง นั่น ขาวๆนั่นเลยครับเด้อนั่น นั่นพี่น้องผมนั่น นั่น นั่นขาวๆนั่นแม่นครับนั่นก็ตายคือกันพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ยน่าคิดแล้วพี่น้องผม น้ำสกปรกอยู่บ่พี่น้องว่าด้วยน้ำสกปรกบ่คือว่าอีหยังสาเหตุเฮ็ดให้มันตายขนาดนี้ก็บอกบ้ามีมาได้เด้อครับเด้อพุ่น ตัวบักใหญ่อยู่แก่พุ่น ส่วนตัว ครับ ส่วนตัวบ้ามีก็ไว้ซ้ำนี่ขอบคุณทุกไลทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผมคัน ผู้มีเออ ผู้มีประสบการณ์ก็บอกบ้ามีมานี่นะครับเด้อว่า สาเหตุหมู่นี้มันสิมาจากหยัง ที่เห็นตายสองตัวพี่น้อง เอเล่เลยทางพุ่น เอาขึ้นไปแล้วบ่ ฮะ เอาขึ้นไปแล้วว่าซั่นพี่น้องพุ่น เฮ้ย กะ ก็ต้องเบิ่งกันล่ะครับว่ามันสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้คันสมาชิกท่านใดอ่า พอฮู้สาเหตุว่ามันเป็นจังไดตายก็บอกนี่เด้นี่ตัวอีกตัวหนึงนี่ นี่มันตายเอาโลดไหม มันน่าสนใจอยู่เด้นี่เฮืออากาศเปลี่ยนอากาศร้อนเกินไปบ่พี่น้องผม อืม ครับ เอา ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมพอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ้ามีฝากไว้นะครับแล้วเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเฮาบ้ามียังว่า สีอาสีสาธิตใส่เบ็ดขวดเอาเสียกปลอม ใส่ปลอมอ่ามัดใส่ขวดเบ็ดดวงใหญ่ใส่เงี้ยขี้เดียวเดี๋ยวดึกลงไปกลางสาเบิ่งว่าสิมีหยังกินบ่นะบ้ามีว่าเสียกินแนวนี้คันแม่นถือเข้ากับปล่อยก็คือปล่อยในสาสาธิตวิธีตกปลาด้วยขวดนะบาดนี้มาเจอแนวนี้ก็ก็คิดอยู่ว่าสิสิเฮ็ดบ่คันเฮ็ดก็ย่านทางผู้นำเพิ่นตำหนิติเตียนได้น่ะนะ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ มีเหตุการณ์แนวนี้อยู่บ่ครับ